สวัสดีครับ อยู่กับ Crypto Senpai เกมใหม่อีกแล้ว วันนี้อยู่กับเกม Dreamscaper นะครับผม Prologue นะครับ เพิ่ง ปล่อยให้เล่นฟรีกันใน Steam นะ ประมาณวันที่ 8 April นะครับ เกมนี้น่าจะเป็นยังไง เป็นเหมือนกับแบบ Hack and Slash อะ แล้วลองไปดูดีกว่า ผมก็มีข้อมูลน้อยมาก เจอเกมใหม่release ใน Steam แล้วก็ดูมันน่าสนใจดี โดยส่วนตัวเราชอบเกมแนว Hack and Slash อยู่แล้ว ไป If you are encountering performance issue, please update your graphic driver. โอเค อ๋อ ถ้า NVIDIA O driver จะมีปัญหาเรื่องกราฟิก ไปครับ Would you like to play the tutorial? กดจอยเลยได้ไหม ได้ว่ะ อันนี้ผมเสียบจอย Play 4นะเนี่ย ลองดูที่tutorial เป็นไง Prologue ครับเวอร์ชัน0.874 Please start or space bar to continue. Start จุดจุดจุดออกไปข้างนอกเหรอ เกมนี้เหมือนกับบอกว่า เราอ่ะจะเข้าไปผจญภัยในความฝันของเรา นี่มันผู้หญิงหรือผู้ชาย อ๋อ เป็นตัวละครไม่มีหน้าเนาะ เป็นผู้หญิงอะเนาะ Seed run คืออะไรอะในห้องนี่คือในห้องพักอพาร์ตเมนต์ของเรา ที่ดูใน title อะมันก็จะมีเนี่ย เวลาเราจะเข้าไปผจญภัยก็ต้องเข้าไปที่เตียงนอน <coughs> ต้องหลับไป นะ เข้าไปในความฝันนี่เนี่ย Dream Journal ลอง read ดิ อ๋อคือบันทึกความฝันของเรานะ คืออะไรสักอย่าง นั่นคือ the same set object over and over again by entering a seed number here before starting a run. อ๋อ แข่งกันเนาะ คือหมายความว่า โอ๊ย อ่านออกแต่แปลไม่ค่อยแปลออกมาไม่ค่อยถูกเว้ย แปลให้เข้าใจ Seeding with friend to compete แข่งขันอะ for the fastest win time อ๋อ เล่นแบบเหมือนกับ speed run นะ แต่อันนี้เขาเรียก seeded run เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จุดจุดมีอะไรอีก ออกไปข้างนอกเหรอ ไปดิ อ๋อ มันไม่ต้องเดินให้วาร์ปไปเลย คาเฟ่ไป15นาที ถ้าไปคาเฟ่ใช้เวลา 15 นาที ไปร้านหนังสือใช้เวลา 15 นาที ไปบาร์ใช้เวลา 30 นาที ตอนนี้เวลาของเราอยู่ที่ข้างบนครับ 3 ทุ่ม ออกไงอะไม่ไปอะ ออกยากเลย ไปเลยดีกว่า ฝันกลางวัน กราฟิกเขาเรียกว่าแนวอะไรไม่รู้แต่สำหรับผมดูแล้วมันก็สบายตาดี ขวาบนแผนที่ครับ กด unlock ซ้ายเพื่อขยายแผนที่ ช่องตรงกลางก็คือบอกว่าเราอยู่แผนที่ตรงนี้มันล็อกไว้หมดเลยอะ ขึ้นได้อย่างเดียว อ๋อประตูลงได้ไหม โอ้ยสู้ไง มือเปล่ามือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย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  อะไร แยบคุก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  อ้าว A ไม่ได้เหรออ๋ออัปคัต X Y แยบ ไปหงายหงายหงาย หงายหงาย อะไรอะไร หงาย อัปเปอร์คัตหงายซอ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 ยหนีมาก่อนครับ อะไรอะ ซ้ายบนคืออะไร หยุดเวลาเหรอ พลาดแล้วลูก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  เยเป็ด อ๋อกด L1 ใช้ท่าทางมุมซ้ายบนของจอจะเป็นรูปมือ โถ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  ไปครับ ความฝันแรกก็จะตายแล้วอะไรวะเนี่ยโหดดิ save เหรอ อ๋อฮิล ต่อกันเลย อะไร อ๋อผิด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 อุ้ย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  สองสามอัปเปอร์คัตเจ็ดเป็ด นี่นี่ นี่ อัปเปอร์คัตไปหงาย หงาย อ๋อเก็บขวดเลือดปุ๊บมันก็จะได้เลย มีอะไรบ้างวะเนี่ย Master Volume เสียงคงไม่ดังไปเนาะ กราฟิก Full Screen Epic โอ้โอ้ งงปุ่ม Color Visual FBMC Type โอ้กดผิดกดผิด Controller Lock Cursor Aim ล็อกไว้ Melee at Cursor คืออะไรวะ Dodge at Cursor เอกบอกเยอะ Play 4ไหม Gamepad เอาโทษ เอาโทษ P4 ไงวะ Secondary ไม่ต้อง Melee Attack สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม Alternate Attack Uppercut เมื่อกี้ Dodge X Interact วงกลม Defense L2 โอเค Lance Attack R2 L1 Primary Secondary R1 Specific เอ้ย Special Ability ขึ้นลงขึ้นเหรอ บอม มีบอมด้วย Inventory กด Option Journal โอเคครับผม อะไรอ่ะ กด R2 ปลายหินเหรอ เอาโทษยิงธนู อ๋อ L2 บล็อก R1 อ่ะ เชี่ยธนูกู ข้างล่างมีบอสแน่นอน อ๋อ สัญลักษณ์ในแผนที่ขวาบนเป็นแบบคริสตัล คือเราไอ้นี่ได้ มีคริสตัลให้เราทำลายหาของอะดิ <coughs> ทั้งหมดแล้วบอกไหมอ่ะ อ๋อ อย่างอันนี้ ใช้ท่าได้ไหม ได้เยอะ ไปซ้ายก่อน เมื่อกี้ข้างบนเรายังไม่ได้ไปครับ กลับไปเจอ monster เหมือนเดิมไหมเนี่ย ฮิวนี่ใช้ได้หนึ่งครั้ง ต่อ run เหรอ โอเค มีรูปพระจันทร์ พังระเบิดกดลง ขอโทษ คือของ แล้วไงใช้ที่ไหนวะ อ๋อให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งโทษ ต่อยรถไปไง ไปครับ ดูมันเป็นเกมแบบ Hack and Slash ที่ อ้างอิงตาม โลกหมายความว่าอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะ สถานที่ดูมันแบบไม่แฟนตาซีมากไปดิ ธนูหมดครับผม อัปเปอร์คัตซอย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  การบล็อกแล้วเป็นไงเสียเลือดปะไม่เสีย โอ้โหอัปเปอร์คัตแรงดี วางระเบิดก่อน มีกุญแจครับผม เลือดเต็มเก็บไม่ได้ไปขวาต่อเรานักสำรวจ อะไรอะ มี puzzle ให้เล่นด้วย สวยเอา ไม่ใช่ละทางนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ทางนี้แล้วทั้งนั้น เยี่ยม เยี่ยม น่าจะต้องให้ต่อไปข้างบนไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ ทำไมกดวงกลมมาเดินหน้า เมื่อกี้แน่เลยที่ลั่น ปรับปรุงก่อน ติดฟอร์แม่งเลย กลับมาเป็น PS4 ก่อน เฮ้ยมีเครื่องสวิตช์ด้วยเหรออ๋อไม่ใช่จอยอย่างเดียวมั้ง โอเค มันต้องต่อไปไหนเนี่ย ไปข้างล่างก่อน จะเล่น safe ๆครับท่านหนู ทางซ้ายเวลา505หรอ นี่ติวตอนเรียนจริงเหรอเนี่ยไม่เห็นมีสอนเลยเลย ใช้ได้ซื้อเนี่ย ไอ้รูปนาฬิกาซ้ายมือคือเหมือนกับแบบ sand เนี่ยหน่วยเป็น sand ทรายเงี้ย นาฬิกาทรายงั้นเหรอ ไม่ซื้อโหขาด1 บาท ห่วย เก็บตังค์อ่ะ mark ได้ปะอ๋อ fast travel ได้ด้วยโอ้เจ๋ง ยาวแน่นอนเกมนี้ นี่คือแหล่งจ่ายถ้าแหล่งจ่ายมาอย่างนี้ ทำให้ทุกทางมันติดไฟให้หมดมันก็น่าจะโอเคป่าวะ นี่ไง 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 เฮ้ย ลองโบผม มีหนังกระติกอยู่ติดตัวตอนแรก อ๋อเดี๋ยวต้องหาลูกธนูอยู่ดี ไม่เป็นไร อุ้ย เสียเลือดไหม ไม่เสีย ระเบิดเพิ่มไหมอ่ะ สวย ปฏิก้าระเบิดหน่อย ยิงธนูดิ โอ้ยเย็ดเป็ด มีอะไรอีก ได้อยู่อ่ะเกมนี้ คืออะไร อ๋อ ข้างบนหัวมันคือลูกกระสุนที่มันมี อ๋อ มี reflect ด้วย คือให้เรา เนี่ย ปล่อย อ๋อ ไม่ใช่ ยกโล่ขึ้นมาตอนที่มันจะถึงตัว แล้วมันจะ reflect กลับไปกับจังหวะให้ดี โล่ใหม่ครับ เอาสิครับ ขายได้ไหม ขายดีครับ 46 บาทเนี่ย เจอหีบ หีบนี้ป่ะ ท่าใหม่ครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ท่าเลยนี่หว่า หยุดเวลาเหรอ อ๋อ แล้วเราเปลี่ยนท่ายังไงวะ กดขึ้นหยุดเวลากดลงระเบิดซ้ายขวา อ๋อ กด R คือใช้ skill ทางขวา กด L1 คือใช้ skill ทางซ้าย โอเค Fast travel คือถ้ามอนหมดแล้วคือหมดเลยนี่หว่า ฟาร์มไม่ได้ เอาดาบสิครับ มือเปล่าขายได้ด้วยชอบตรงนี้แหละ นี่ดาบไปเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห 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 นี่คืออะไร Purify 1 บอม โอเค เลือด Steel Ball Add shelter to all your attack Frozen เหรอ 800 แซนตังไม่พอ อ๋อ มี add option ให้กับ attack ของเราด้วย เวลาเราจะ attack ทุก attack เมื่อกี้ และเนี้ย Projectile Impact Trigger Shockwave Finger Gun เหรอ ไม่มีตังค์ Release Tree คืออะไร Pit Resistance Max Health 80 damage 3 เซกกด skill สิ ไป เลยยังไม่ระเบิดเหรอ ต้องจำเองนะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเกิดอย่างห้องเนี้ย เราระเบิดไปแล้วใช่ป่ะสัญลักษณ์มันไม่หาย เดี๋ยวเผื่อหลงเข้ามาแบบผมล่ะ เอาขวดก่อน มีขวดหล่นอยู่ ชาดา ไปต่อครับ เมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้ระเบิด วู้ฮู้ ระเบิดไป2ลูกเหรอ ยิงธนูหน่อยดีกว่า เอาอีกแล้ว 10% โอกาส 10% ที่จะแช่แข็ง ไม่เอาเอา burn ดีกว่า burn ติด 100% อันเนี้ย Primal Scream 75 damage 10คูณ5 damage 3 sec อ๋อ แทน skill ทางซ้ายบนของจอ ไม่เอาดีกว่า ขายได้ไหมอ่ะ อารมณ์เหมือน Dead Cells เลยนะเนี่ย แต่นี้มันเป็น slash 3D Dead Cells เป็น 2D เราต้องเลือกเก็บอาวุธอะไร บอสครับ ห้องนี้ห้องบอส ทำไมเราเดินเหนื่อย เหนื่อยเยอะ เอ๊ะ ปลาซักเกอร์เหรอ อะไรอ่ะ อุ๊ย โดนฉกไปกินต่อหน้าต่อตา โหดดี อุ้ย ชิบหายจะตาย ยากว่ะ นี่ นี่ อ่อนดอย ยากเยอะ ยิงดักหน้า โดนเยอะ ยิงดักหน้า โดนเยอะ โดนว่ะ โดนเยอะ อุ๊ย ทำเป็นเล่นไป เอาไปเล่นไป โอ้โดนกลัวน้ำโดนกลัวน้ำ อยู่ไหนแล้ววะ ไป โอ้ย อ้าวมันชนระเบิดตายเองเหรอ เย้ เก็บเลือด ไม่เกือบตายเมื่อกี้ วิตามินอะไรอะ Increase health boost damage เพิ่ม max health เป็นเล่น ตื่นเต้นดีไหม ได้อยู่นะ Next day 3 ชั่วโมง คืออะไร Resource Collect ของที่ได้ Play again to experience brand new dream layout and item load out Continue the adventure ไม่ดิตื่น Crafting resource within KCD ชื่อตัวละคร And you now craft gift by opening the dream journal craft ได้ด้วยมีเก็บของมา craft เหรอ อ๋อ ของที่เราเก็บได้จากความฝันมา craft ในโลกความเป็นจริง แล้วก็ให้พวก ประชาชนเพื่อนบ้านเรา ในตอนที่เราตื่นได้ด้วยเหมือนกัน เพื่อที่จะ level up ไอตัวความสัมพันธ์ แล้วก็ unlock พวก powerful ability ต่างๆ แล้วก็ รวมถึงไอเทมใน โลกแห่งความฝันด้วย ยิ่ง level craft สูง พวก วัตถุดิบ Resource allow crafting resource อ่ะ <laughs> ครับโอ้ย allow Cassidy to craft more creative gifts ฉะนั้นก็ยิ่ง craft level สูงก็จะยิ่ง craft ของได้เยอะ Creative and thoughtful gift level up relation more quickly ยิ่งของดีๆของหายากยิ่งเพิ่ม level ให้เร็วขึ้น ในนี่มึงนอนทั้งวันเหรอเนี่ยนี่6 โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูดิ Dream Journey ครับอะไรได้บ้าง เฮ้ยเคียวไอ้เป็ด อ๋อ ยัง นี่เหรอ แน่ freezing อันไหนที่คราฟได้อ่ะ ยังไม่มีอีกอ่ะ อึดอึดอึด แค่เนี้ย6 โมงแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวยังไง คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนดีกว่าสำหรับ tutorial ของเกม Dreamscaper นะ ดูน่าสนใจดีเกมนี้เป็นแนว Hack and Slash ซึ่งสไตล์เกมมันก็จะเป็นแบบอะไรอะผมเรียกชื่อสไตล์เกมไม่ถูกได้แค่เปรียบเทียบกับคล้ายๆกับพวกเกมที่มันเป็นยกตัวอย่างเกมเนี่ยไอ ลืมชื่อซะงั้น ยังนึกได้อยู่เลย Dead Cell ที่ฝันแต่ละทีก็ต้องลงไปเก็บของกันใหม่ เวลาเจอของในความฝันเราก็ต้องเลือกเอาว่าจะเก็บอันไหนมาใช้เพื่อผ่านด่านความฝันนั้นๆไป ก็วันนี้เดี๋ยวขอลา ไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะทั้งใน YouTube Channel Crypto Senpai แล้วก็ใน Facebook Crypto Page ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน บาย